สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องหนึ่งที่คนทำงานท้องถิ่นรู้ดี แต่ประชาชนทั่วไปอาจยังไม่เคยแยกให้ชัด นั่นคือ สายปฏิบัติกับสายวิชาการในองค์การบริหารส่วนตำบล หลายคนอาจคิดว่าทำงานอบตก็เหมือนกันหมด แต่ความจริงแล้ว โครงสร้างคนทำงานของอบตแบ่งบทบาทชัดเจนมาก ถ้าเปรียบอบตเป็นร่างกาย สองสายนี้คือ สมองกับแขนขา ขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้ สายปฏิบัติคือใคร สายปฏิบัติคือตำแหน่งที่ลงมือทำงานจริงในพื้นที่ เป็นคนที่ประชาชนมองเห็น สัมผัสได้ และเจอหน้าอยู่บ่อยที่สุด ตัวอย่างตำแหน่งสายปฏิบัติ เช่น นายช่างโยธา เจ้าพนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เจ้าพนักงานพัสดุ เจ้าพนักงานธุรการ เจ้าพนักงานจัดเก็บรายได้ คนงานประจำรถขยะ พนักงานขับรถ พนักงานดับเพลิง หน้าที่หลักของสายปฏิบัติคือทำให้งานเกิดขึ้นจริง ถนนต้องซ่อม น้ำต้องไหล ไฟต้องสว่าง ภัยต้องรับมือ เอกสารต้องเดิน ลักษณะงานของสายปฏิบัติ งานสายปฏิบัติมักมีลักษณะดังนี้ ลงพื้นที่จริง ทำงานตามคำสั่งและแผนงาน ใช้ทักษะเฉพาะด้าน เห็นผลเป็นรูปธรรม ทำงานภายใต้กรอบที่กำหนดไว้แล้ว ถ้าไม่มีสายปฏิบัติ นโยบายดีแค่ไหนก็เป็นแค่กระดาษ สายวิชาการคือใคร สายวิชาการคือตำแหน่งที่ทำหน้าที่คิด วิเคราะห์ วางระบบ และกำหนดทิศทาง เป็นคนที่ประชาชนอาจไม่ค่อยเห็นหน้า แต่มีบทบาทอยู่เบื้องหลังแทบทุกเรื่อง ตัวอย่างตำแหน่งสายวิชาการเช่น นักวิเคราะห์นโยบายและแผน นักวิชาการเงินและบัญชี นักวิชาการพัสดุ นักทรัพยากรบุคคล นักพัฒนาชุมชน นักวิชาการสาธารณสุข นักสังคมสงเคราะห์ นักวิชาการตรวจสอบภายใน หน้าที่หลักของสายวิชาการคือ คิดให้ถูก วางให้รอบ และกันความผิดพลาด ลักษณะงานของสายวิชาการ งานสายวิชาการมักมีลักษณะดังนี้ วิเคราะห์กฎหมาย ระเบียบ และอำนาจหน้าที่ วางแผนโครงการ เขียนเอกสารเสนอผู้บริหาร ตรวจสอบความถูกต้องก่อนดำเนินการ ป้องกันความเสี่ยงทางกฎหมายและงบประมาณ ถ้าไม่มีสายวิชาการ งานอาจทำได้ แต่เสี่ยงผิดกฎหมาย และถูกตรวจสอบย้อนหลัง เปรียบเทียบให้เห็นภาพชัด สายวิชาการคือคนคิดว่า ควรทำอะไร ทำได้ไหม ผิดกฎหมายหรือไม่ สายปฏิบัติคือ คนลงมือทำให้เกิดขึ้นจริงตามที่คิดไว้ สายวิชาการ เน้นถูกต้อง รอบคอบ ยั่งยืน สายปฏิบัติ เน้น เร็ว ชัด เห็นผล ใครสำคัญกว่ากัน คำตอบคือ ไม่มีใครสำคัญกว่ากัน ถ้าอบตมีแต่สายวิชาการ งานจะหยุดอยู่ที่เอกสาร ถ้าอบตมีแต่สายปฏิบัติ งานอาจเดิน แต่เสี่ยงผิดกฎหมาย การทำงานท้องถิ่นที่ดี ต้องให้สองสายนี้ทำงานประสานกัน ทำไมคนทำงานอบตต้องเข้าใจเรื่องนี้ เพราะความขัดแย้งในอบตหลายครั้ง เกิดจากไม่เข้าใจบทบาทกัน สายปฏิบัติอาจมองว่าทำไมเอกสารเยอะ ทำไมช้า สายวิชาการอาจมองว่าทำไมไม่รอ ทำไมไม่ดูระเบียบ ถ้าทั้งสองฝ่ายเข้าใจกัน งานจะเดินโดยไม่เกิดปัญหาภายหลัง สรุปให้เข้าใจง่าย สายปฏิบัติคือคนทำงานให้ประชาชนเห็นผล สายวิชาการคือคนคุมระบบให้อบตปลอดภัย ถูกกฎหมาย และยั่งยืน อบตที่เข้มแข็งต้องมีทั้งสองสาย และต้องเคารพบทบาทซึ่งกันและกัน ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ สามารถกด Super Thanks สนับสนุนช่อง เพื่อให้เราทำความรู้ท้องถิ่นเข้าใจง่ายแบบนี้ต่อไปได้ครับ และอย่าลืมติดตาม ท้องถิ่นไทยเข้าใจง่ายครับ